ทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบโอเคครับภาพใช้ได้นะฮะ ย่าน27 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ เป็นเครื่อง eatel นะครับ ไปเจอมาด้วยบังเอิญนะครับ เป็นย่าน27 เมกะเฮิรตซ์น่าใช้ตรงนี้ เสียงซ่าออกลำโพง ฟังเสียงชัดเจนครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ